เดี๋ยวก่อนนะ สักครู่นะครับตอนนี้มันติดขัดไปหมดเลย สักครู่ มันเหมือนโทรศัพท์มันค้างอ่ะ
iPhone 14
ได้ละได้ละ
iPhone 14 ออกใหม่ไงคะ
เดี๋ยวก่อนนะเราแชร์ให้ทีเพราะว่าพี่ครั้งที่แล้วแชร์ผิดอีก แชร์ซ้ำในเพจเดียวกัน
เกือบแล้วค่ะ
โอเคสวัสดีครับนะเจอกันอีกแล้ว ครั้งที่แล้ววันเสาร์ผมได้โพสต์ไปเกี่ยวกับเรื่องฟองนม ลาเต้กับคาปูมันแตกต่างกันยังไงอันนี้พอมีใครรู้บ้างไหมพอมีใครรู้บ้างไหม มันเหมือนกันไหมฟองนม อันนี้มีคนเข้ามายังเนี่ย ถามถามถามไม่มีใครดูเลยมี <laughs> อ่ะฮะ แต่ก็ในเม้นก็ไม่มีใครตอบนะแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าผมเองอ่ะผมก็อยากจะให้ความรู้กับอีกหลายท่านที่ว่า รู้สึกเรื่องราวเนี้ยก็ยังไม่ได้พูดเลยก็ยังไม่ได้พูดเลยก็อยากจะมาพูดเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำลาเต้พอดีเดี๋ยวหลังจากทำลาเต้เสร็จอ่ะเดี๋ยวก็จะมาบอกกันว่าฟองนมเนี่ย มันแตกต่างกันยังไง นะ เพื่อให้ได้รสชาติที่แท้จริงเพราะว่า หลายๆคนไม่รู้ทำแบบเดียวกันเหมือนกัน เพราะนั้นรสชาติที่ได้มามันก็จะไม่ใช่ของเป็นลาเต้แท้ๆหรือว่าเป็นคาปูแท้ๆนะ ถ้ามีใครตอบถูกเม้นมาหน่อยถ้าตอบถูกเดี๋ยวผมให้กาแฟ ไม่เกิน3เจ้านะไม่เกิน3ท่านนะถ้าใครตอบถูกนะเดี๋ยวผมให้กาแฟเจ้าละโล ได้ไหมพี่ แจกอีกแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาทำลาเต้กันวันนี้ โอเคครับก่อน ก็จะเป็นแก้ว 16 ออนกับ 22 ออน ลาเต้เนี่ยมันมีรสชาติที่เบาที่สุดรสชาติของกาแฟนะเบาที่สุดเพราะว่ามันมีนม สด เพราะว่ามันมีนมสดเข้าไปผสม บอกเป็นในๆแล้วมันมีนมสดเข้าไปผสมกับกาแฟมันก็จะทำให้รสชาติมันกลมกล่อม เบากว่าอย่างอื่นเบากว่าเมนูอื่น มันก็จะเป็นระดับชั้นของนั่นของคนกินกาแฟเริ่มต้นน่ะที่ผมเคยพูดไปหลายหนแล้วว่า ลูกค้าที่เข้ามา ลองกาแฟใหม่ๆอ่ะแนะนำเป็นลาเต้เพราะว่ามันจะเบาที่สุด อาการใจสั่นอะไรก็จะไม่ค่อยมีแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า แก้ว 16 ออนด้วยนะอย่าไปอัดแก้ว 22 ออนให้คนที่กินใหม่ๆอันนี้ฝากร้านค้าด้วยไม่งั้นใจเขาสั่นเขาเข็ดถามว่าตอนกินอ่ะมันอร่อยแต่อีตอนมันออกฤทธิ์นี่แหละใจมันจะสั่น เดี๋ยวถ้าหากว่าเขากินได้เขาเริ่มชินเดี๋ยวเขาจะค่อยๆปรับของเขาไปเองนะลูกค้า เพราะนั้นอ่ะเราเป็นผู้ขายเราต้องรู้ด้วยว่าลูกค้าของเราเนี่ยลักษณะการที่จะมาซื้อของเราเนี่ยลักษณะการกินของเขาเราควรจะเริ่มต้นยังไงอย่างน้อยเราเป็นผู้รู้นั่นแหละถึงเป็นที่มาของฟองนมมันแตกต่างกันยังไง นะ ลูกค้ามา เมื่อวานนี้ไปทำบุญมา ก็คนเดียวนะก็ถ่ายรูปอะไรไม่ได้แต่ก็มีรูปมาให้เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวก็จะเอารูปออกให้ดู ถ่ายไม่ได้เยอะเราถ่ายแค่รูปเดียวเองมั้ง ถ่ายให้คุณกำไรเขาเป็นคน ส่งวุ้นมา เดี๋ยวรอว่างก่อนเดี๋ยวรอว่างก่อนพอดีตอนนี้งานเยอะซ่อมเครื่องไป2ตัวละ
บอกค่ะ
ก็อย่าลืมดูแลเครื่องกันนะเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพของเวลาเราสกัดน้ำกาแฟออกมาหรือว่าจะเป็นชาก็แล้วแต่มันจะได้รสชาติที่ดีและคงที่ อย่าลืมตรวจสอบเครื่องไม้ของมือของเราเราจะต้องใส่ใจ แล้วก็การดูแลรักษาก็พยายามดูแลรักษาของเราให้ดีเข้าใจการทำงานของเครื่องให้ดี จะได้ลดภาระค่าใช้จ่ายลดปัญหาการปิดร้านของเราด้วย นะครับฝากไว้ด้วยผมเองผมก็จะแบ่งปันความรู้ให้เรื่อยๆเพราะนั้นน่ะ ทุกคนก็ตั้งใจเรียนนิดนึง แล้วก็อย่าหาข้ออ้างว่าเพราะไม่ว่างเพราะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ถ้าเราไม่ล่างไม่ใส่ใจเรียนรู้ในสิ่งที่เราทำความสำเร็จมันก็จะอยู่ห่างไกลเข้าไปทุกทีแต่ถ้าเราทำความสำเร็จมันก็จะอยู่ใกล้เข้ามาแถมมันจะมีความสุขด้วยนะจะบอกให้ เพราะว่าเราทำของเราทำสินค้าที่มีคุณภาพดีในราคาที่ว่าไม่ได้สูงลูกค้าได้รับลูกค้าชมลูกค้ามีความสุข เราก็มีความสุขจริงไหม นั่นแหละ หาที่ไหนได้ผมมายืนหน้าร้านผมมาขายอ่ะผมยังพูดกับน้องเลยบอกว่าลูกค้าน่ารักจังเลยลูกค้าเราน่ารักจังเลย ถามน้องได้จริงไหม น่ารักไม่ใช่หน้าตานะน่ารักเพราะว่าลูกค้าของเราสุภาพเชิญ น่ารักเพราะว่าลูกค้าของเราสุภาพ พูดจาดี ถือว่าเป็นอาชีพที่ คนน่ะลูกค้าเนี่ย ให้เกียรตินะอันเนี้ยลองสังเกตดูเพราะฉะนั้นน่ะเราจงทำตัวเราให้สูงขึ้นด้วยคุณภาพตัวเราด้วยฝีมือด้วยทักษะของเราทำให้มันสูงขึ้น ลูกค้าก็จะเคารพเราและก็รักเราอ่ะไม่ให้รอช้าวันนี้มาลาเต้ เดี๋ยวเราค่อยพูดกันนะเรื่อง ฟองนมให้น้องเขาหายใจก่อน น้องเขาเก่งน้องเขาเก่งวันนี้อุตส่าห์งัดความรู้งัดความรู้ออกมาให้ปกติน้องเขาไม่บอกใครหรอก อ่ะเชิญครับ
เมนูนะคะลาเต้แก้ว 16 ออนซ์นะคะ นมข้น 3 ช้อนชาค่ะ 1 2 3
อย่าลืมนะสเกลเรามีให้แล้วนะ3ช้อนนะ
น้ำตาลอ้อยนะคะ 2 ช้อนชาค่ะ แล้วก็บดกาแฟใหม่ๆนะคะ กาแฟนะคะ 3 ช้อน
กาแฟบดใหม่ๆหอมมากหอมมากกาแฟเนี่ยผมไปยืนนะ ยืนอยู่หลังร้านน่ะหอมหอมหอมมากเลย เพราะนั้นน่ะแนะนำบดกาแฟใหม่ๆบดเรื่อยๆ
ปริมาณน้ำนะคะ 125 ml นะคะ รวมส่วนผสมนะคะ
ย้ำนะก่อนจะทำ เมนูอื่นทำอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
Perfect Shot
perfect shot ให้ได้ก่อน
ครีมเทียม 1 ช้อนชาค่ะ นมสดนับ1ถึง3นะคะ 1 2 3
อันนี้ก็ได้แล้ว16 ออน
ยังต้องใส่นมอีกค่ะ
ฮะ อ๋อใช่ลาเต้โอเค
ใส่เลยหรือว่า
เดี๋ยวรอทีเดียวดีกว่า อันนี้เดี๋ยวเรารอใส่นมสดก่อนนะ นมสดที่ตีฟองแหละ
แก้ว 22 ออนซ์นะคะ นมข้น 5 ช้อนชาค่ะ 1 2 3 4 5
5 ช้อนอยู่ขีดที่เท่าไหร่
อยู่ขีดที่ 5 ค่ะ
อยู่ขีดที่5
น้ำตาลอ้อย 3 ช้อนชาค่ะ
ส่วนใครที่ยังบดกาแฟเกินอยู่อ่ะก็พยายามปรับนะปรับที่นี้คือปรับระยะเวลาในการบดนะ เพื่อให้มันใกล้เคียงที่สุดอ่ะอย่าให้มันเหลือเยอะ แต่ถ้าหากร้านไหนอย่างช่วงเช้าขายได้เรื่อยๆอันนี้ไม่เป็นไรไม่เท่าไหร่บดได้
แก้ว 22 ออนซ์จะใช้กาแฟ 2 ช็อตนะคะ
2ช็อต ครับ ด้ามชง2อันนี่แหละ จะได้ชัดเจน ตอนนี้ผมว่าสบายใจขึ้นเยอะมีลูกค้าถาม อเมริกาโน่ชงยังไงคะ คราวนี้มีลิงก์ของตัวเองละ ส่งลิงก์ให้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ถามได้เดี๋ยวให้น้องเขาจัดระบบอีกที
ช็อตแรกนะคะ 125 ml นะคะ รวมส่วนผสมแล้วนะคะ ช็อตที่2นะคะ 175 ml ค่ะ ครีมเทียม1ช้อนชาค่ะ นมสดนับ1ถึง5นะคะ 1 2 3 4 5
อันนี้เรียบร้อยรออันนี้อย่างเดียวใช่ไหม เดี๋ยวได้คุยกันเรื่องตีฟองนมเลยทีเดียว มาสำหรับหลายคนที่ว่ายังไม่เข้าใจดีว่า ฟองนมตัวเนี้ย อันนี้เราใช้เหยือกใหญ่นะเหยือกใหญ่ อ๋ออยู่นี่ ถ้าตีนมร้อนเหยือกเล็กอันนี้ขออนุญาตสำหรับบางคนที่ว่ายังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วที่ทำอันนี้ตีนมร้อนอันนี้ตีนมเย็น ใส่ ก็ประมาณ ไหน1 นิ้ว ประมาณ1 นิ้วเราได้แหละ เพราะว่าเราสามารถควบคุม control ได้ง่ายแต่ถ้าหากเราใส่นมเยอะเกินไปเนี่ย เราจะคุมยากเพราะว่ามันล้นเพราะว่าเวลาเราตีฟองเราต้องดึงอากาศให้เข้าไปผสมกับนมเพื่อให้นมมันฟูขึ้นมา แต่การตี ฟองนมลาเต้เราจะตีไม่นานเพราะว่าเราไม่ต้องการฟองนมที่ว่ามันเบาเกินเราต้องการฟองนมลักษณะที่นมนุ่ม อ้าว ลืมถามผมถามมาผมแย่งซีนเขาหมดเลยขอโทษ ให้พูดแล้วกันฟองนมลาเต้ อันเนี้ยมีเอาไว้เพื่ออะไร
เพื่อ
ถือเองเลยจะได้พูดได้ถ้าไม่ถือพูดไม่ได้ อ่ะ
เพื่อลดความเข้มของกาแฟนะคะ
ทำให้กาแฟมันละมุนขึ้นนะ
ทำให้กาแฟละมุนแล้วก็ทานง่ายขึ้นค่ะ
คนที่ชอบทานกาแฟรสชาติละมุนนุ่มๆสบายๆ แล้วก็ เหมือนกับว่ามันจะมีความมันอยู่ในตัวด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลดความหวาน ลดความหวานแต่ถ้าเราใส่นมข้นเยอะเกินไปเป็นเมนูอะไรอื่นที่ว่าหวานมันอย่างนั้นอ่ะมันก็จะเพิ่มภาระให้กับร่างกายแต่อันนี้เป็นลาเต้
เป็นลาเต้
มันก็จะเป็นนมสด
ใช่ค่ะ
นมวัว
นมวัว
แย่งพูดหมดเลย <laughs>
ดีแล้ว
เดี๋ยวให้น้องเขาตีให้ มาดู น้องก็รีบจังเลยอ่ะโกไม่ได้ตี อันนี้น้องเขาจะตีเร็วนะแล้วเขาก็จะดึงอากาศน้อยเพื่อให้ อะไรนะฟองนมมันอะไรนะมันหนักนะ
หนักมีน้ำหนักค่ะ
มันหนักพอมันหนักปุ๊บมันจะได้ผสมกับกาแฟได้ ส่วน คาปูมเป็นยังไง
คาปูก็จะฟองนมก็จะเบากว่าค่ะเพื่อให้อยู่เหนือ บนน้ำแข็งบนกาแฟของเราอะค่ะ
อ่า
อ่ะ
ให้
เวลาดูดก็จะได้ความเข้มข้นอยู่
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วถ้าหากว่าเอาฟองนมของลาเต้เนี่ยไปใส่คาปูจะเกิดอะไรขึ้น
มันก็จะได้ความเข้มอย่างเดียวอะค่ะก็คือว่าฟองนมมันก็จะไหลช้ากว่าเดิม
นมมันก็จะไปละลาย
ใช่
ปนกับตัวน้ำกาแฟเนาะ
ค่ะ
ก็จะไม่ได้รสชาติจริงๆของตัว
คาปู
คาปูที่มันจะต้องมีความเข้มมากกว่า พอเข้าใจกันไหมครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามได้ เนี่ยมันจะมีน้ำหนักมันจะเข้าไปมันก็จะปนกับ ตัวอะไรอะ ตั
ตัว
วน้ำ
น้ำ
ตัวน้ำกาแฟ
ตัวเครื่องดื่มกาแฟ
และขอถามอีกเรื่องนึงอย่างกรณีที่เราตีฟองนมเนี่ยและข้างล่างมันเป็นน้ำมันเกิดจากอะไร เทออกมาปุ๊บ ฟองอยู่ข้างบน
อ๋อ เราคนเราตีไม่ถึงข้างล่างอะค่ะเราตีแค่หน้ามันเฉยๆใช่
อ๋อ ตีข้างหน้ามันเฉยๆ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเราจะต้องตีจุ่มลงไป
จุ่มใช่จุ่มลงไปแล้วก็กด
อ๋อ แสดงว่าถ้าจุ่มลงไปเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะต้องลงไปถึงพื้นล่างของตัว
ใช่ตัวไอ้นี่เลยตัวเหยือกเลยอะค่ะ
เหยือกเลยนะครับเพราะนั้นตัวก้านเนี่ยลงไปที่เหยือกอะโดนแกกแกกแกกได้ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
เพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นน้ำไหมคะแต่ว่าข้างบนมันจะยังเป็นฟอง
แล้วเวลาตีเราก็ต้องเอียงนิดนึงใช่ไหมเอียงนิดนึง
เอียงนิดนึงใช่เอียงนิดเดียวค่ะไม่ต้องเยอะ
เพื่อบังคับได้
ก็คือ
ง่ายขึ้น
แล้วก็ลงไปอย่างนี้ได้เลยแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมานะคะ
อันนี้ยังไม่จบเลยเนี่ยฟองนมเนี่ยจริงๆอ่ะมันจะต้องเป็นไอ้นี่อีกตัวคาปูอีกเรา ดึงอากาศยังไงอีกเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้า เดี๋ยวจะสอนให้อีกทีหนึ่งเดี๋ยว บอกหมดตอนเนี้ย เดี๋ยวจะงงกันเก็บกันไม่หมดเก็บความรู้กันไม่หมด
เวลาตักน้ำแข็งตักแค่นี้นะคะ เมนูลาเต้
ตักแค่นี้
ใช่
ตักน้อยหน่อยเดี๋ยวเรามาเติมที่หลังได้ เพราะว่าลาเต้หนึ่งตัวน้ำกาแฟเนี่ยมันจะเย็นกว่าเมนูอื่นนะเมนูอื่นอ่ะมันจะร้อนกว่านี้น้ำแข็งก็จะละลาย แต่ลาเต้เนี่ยมันจะเย็นเย็นเพราะว่ามันมีฟองนมเย็นลงไปด้วยทำให้อุณหภูมิมันเขาเรียกอะไรล่ะมันต่ำ มันลดลง สีสันน่าทานมาก อันนี้เราก็ติด ฟองนมคาปูนะวิธีการดึงให้มันได้ที่เหมาะสมเพราะว่าเวลาเราดึงมากไปอ่ะมันจะเป็นก้อนแข็งเทยาก พอเทปุ๊บมันก็จะเปิดปากแก้วด้วยเดี๋ยวเที่ยวหน้าให้น้องก็สอนอีกทีสวัสดีค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้ตอบคำถาม สวัสดีนะครับทุกคน มีใครตอบมามั้งยังเนี่ยมีปะมีเหรอถูกไหม ลืมถามอ่ะของที่แจกจะเอากาแฟใช้แล้วหรือยังไม่ใช้ ถ้าเอากาแฟใช้แล้วบอกด้วย สวัสดีนะครับทุกคนขอไม่เอ่ยชื่อนะขออนุญาตไม่เอ่ยชื่ออ่านไม่เก่งอ่านไม่เก่งคราวที่แล้วตอบถูกยังไม่ได้กาแฟเลยค่ะ ตอบถูกคนที่เท่าไหร่อันนี้เข้าไปถามแอดมินได้เลยครับ เพราะว่าเราไม่น่าจะมีค้างนะ เพราะว่าเราก็จะ มีของจำกัดครั้งที่แล้วอะไรเอ่ย3ท่าน เราถามเรื่องอะไร
ชาไต้หวันใช่ไหมคะ
ฮะใช้ไต้หวันเหรอ ลองคุยมาอีกทีแล้วกันนะว่าตอบถูกเรื่องอะไร แต่เราก็จะมีจำกัดอะว่ากี่ท่าน กรณีที่ว่าดูของแจกอะช่วยอ่านให้ละเอียดนิดหนึ่งเพราะว่าเราก็จะมีจำกัดอะเราไม่ได้แจกทุกคนนะอันนี้ต้องขอโทษด้วยยังไงก็ติดต่อมาอีกทีหนึ่งแล้วกัน สวัสดีค่ะคุณโลดเย่เย่ดีใจวันนี้มีโอกาสได้ชมสุดๆแล้วครับดีใจเช่นกันครับที่ได้เจอทุกคนผมว่างเมื่อไหร่ผมก็อยากจะออกมาพูดคนเก็บกด <laughs> คาปูชิโน่มีฟองนมหนานุ่มชวนดื่มมากกว่าลาเต้มีฟองนม ลงที่แก้วกาแฟอร่อยละมุนค่ะ อันนี้ตอบแบบคนกินเอาแบบผู้ขายดีกว่านะแบบผู้ขายแต่อันนี้ผมตอบไปแล้ว อันนี้ถือว่ายังไม่ได้นะ รอชมค่ะกำลังหัดชงถุงกรองครับเดี๋ยวจะเสร็จกาแฟนี้เดี๋ยวผมจะทำถุงกรองต่ออีกนะเดี๋ยวติดตามกันละกัน สวัสดีค่ะพี่โลสวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่โลที่วันนี้ซ่อมเครื่องชงกาแฟให้ทำให้น้องได้เปิดร้านขายต่อไปครับยินดีครับถ้าอันไหนทำได้ผมก็จะพยายามทำให้เลย นะและอีกอย่างมันก็เป็นเล็กๆน้อยๆก็ยินดีครับ เพราะว่าอันนี้เป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วที่ผมจะต้องรับผิดชอบแล้วก็มีความสุขที่ได้ทำที่ได้ช่วยเหลือทุกคนนะ พึ่งพากันผมพึ่งคุณคุณพึ่งผมช่วยกัน ทุกอย่างก็ดีขึ้นเอง พึ่งมาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ เพิ่งเข้าใจวันนี้ละค่ะฟองนมต่างกันใช่ครับฟองนมต่างกันรสชาติที่ออกมาเนี่ยมันจะได้เป็นตามที่กำหนดแต่ละ เมนูเพราะว่า เมนูหนึ่งอ่ะ
สั่งได้ค่ะ
ชื่อหนึ่งอ่ะมันก็จะมีเอกลักษณ์ของมันว่ามันควรจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงมันจะได้ตรงตามโจทย์ที่เขาตั้งขึ้นมานะและมันจะได้เป็นสากลร่วมกันด้วย ฮะ ครับ เอาอะไรนะ
เม็ดใหญ่ไม่หวานค่ะ
ฮะ ตอนนี้ที่ร้านใส่นมฮอกไกโดแทนนมสดทั้งหมด เว้นกาแฟสดค่ะลูกค้าบอกรสชาติดีเข้มขึ้นขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณโรจน์4 ปีแล้วค่ะที่อยู่กันมาขอบคุณมากเหมือนกันครับที่อยู่กับพี่โรจน์อยู่กันหนาแน่นครับ ก็ สิ่งที่เราคำนวณให้อ่ะก็คือว่าเราก็จะไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปใส่ลักษณะที่เหมาะสมกับต้นทุนเพราะเราเองเราเปิดร้านนะเราก็มีต้นทุน ก็ เพราะว่าก่อนที่จะทำออกไปมันก็ต้องคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก คนแรกค่ะชาไต้หวันค่ะ เดี๋ยวเราก๊อปให้เขาดูได้ไหม ก๊อปมีอะยังอยู่ไหม
อ๋อ
เพราะว่า
ไม่ที่เขาน่าจะทักเพจให้ทักไลน์ได้เลยค่ะเขาน่าจะทักในเพจค่ะ
เดี๋ยวเราติดต่อเดี๋ยวเราพูดอีกทีว่าอะไรนะ
ลูกค้าน่าจะทักในช่องทางเพจหรือเปล่าคะ
ลูกค้าช่อง
ทักไลน์
ทักทายอ่ะทัก
ใช่ให้เข้าไลน์ได้เลย
เพราะว่าและอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ การตอบอ่ะ เราจะถือเอาที่นี่เป็นหลักนะเพราะว่าเราจะเอาถือเอาหน้าจอของเราเป็นหลักเพราะว่า เน็ตแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกันเราจะถือว่า เอาที่นี่เป็นหลัก เอาหน้าจอของเราเป็นหลักเราจะคิดอย่างนั้น เพราะหลักฐานมันอยู่ที่เรา เราก็คิด อย่างเงี้ย แต่ก็อย่าไปคิดอะไรมากสนุกสนุกแล้วกันอย่าไปจริงจังอะไรมันมาก การละเล่น
เล็บไม่หวานค่ะ
ก็บางทีอ่ะมันก็จะให้มัน 100% เสมอไปอ่ะไม่มีหรอกนะแล้วก็อย่าเสียใจนะ อันเนี้ยผมอ่ะช่วงที่ผมอ่ะเจอวิกฤตหนักครั้งที่แล้วมีผู้ชายท่านหนึ่งโทรมาหาผม พี่โรจน์ผมขอเครื่องคน อันนี้ผมโมโหจริงๆนะผมขอเครื่องคนพี่โรจน์ให้ผมไม่ได้เหรอ ผมมาซื้อกาแฟพี่โรจน์ซื้อของพี่โรจน์มา ถ้าพี่โรจน์มาให้ผมผมจะไปอยู่อันนู้นจะไปซื้อที่นู้น ผมได้แต่นิ่งเงียบ แล้วผมก็ไม่ให้เขาจริงๆอ่ะ เพราะผมไม่สนใจ จริงๆนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับใครนะอันนี้ความรู้สึกผมโกรธคนคนนั้นไม่ใช่คนนี้นะอันนี้ไม่เกี่ยวขอโทษด้วย เอาหลักฐานมาดีกว่าครับเอาหลักฐานมาแล้วก็มาให้น้องอีกทีเพราะว่ารางวัลน่ะแจกไปหมดแล้ว แต่แจกเพิ่มได้อีกได้เพราะว่าอันนั้นน่ะเราแจก2เพจเนอะเพราะว่าความผิดพลาดอยู่ที่ผมผมก็จะแจกไอ้ที่ผมอะซ้ำอะอันนั้นก็อีกอันนึงกันเหมือนกันที่ผมแจก อย่าไปซีเรียสครับติดต่อมานะ แล้วมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วโอเคเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยว คุณอะไรคุณหน่อง
ใช่
ติดต่อ
สรุปอีกที
อ่ะเราคุยกับเขาดีกว่าเพราะว่าเขาเป็นคนดูแลอันนี้อยู่ ไม่เป็นไรเดี๋ยว
คุณน้องใช่ไหมคะ
น้องเหรอ ครับ
เดี๋ยวย้อนดูย้อนหลังได้เลยนะคะ
ครับยังไงก็ติดต่อมาแล้วกันอันนี้ของเราไม่ห่วงหรอกถ้าหากเราผิดพลาดเรารับผิดชอบ นะครับ แล้วเมื่อกี้ก็คนที่ร่วมสนุกชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวให้กาแฟโลนึง ตอนแรกกลัวหลายคน แต่เนี้ยตอบในลักษณะลูกค้าก็ดียินดีนะดีดีดีครับที่หัดใช้ ความรู้หัดใช้ความคิดออกมานะ คนเนี้ยเดี๋ยวก๊อปก่อน <laughs> คนนี้ชื่ออะไร คาปู อะไรนะคาปูชิโน่ฟอง
อ๋อ
นมหนานุ่มชวนดื่มมากกว่า
คุณน้องคุณน้องนั่นแหละ
อ๋อคนเดียวกันเหรอ
ค่ะ
อ้าว
เนี่ย
เหรอตาไม่ดี
คุณน้อง
อ้าว เอาละสิเอาบอกให้แล้วก็ให้
ที่มาคุณน้องมา
ตกลงไงงงละ ขอโทษนะวันนี้งงนิดนึง ขอโทษด้วย แต่ว่าคนที่มาคุยอ่ะอันเนี้ย คาปูชิโน่มีฟองนมหนานุ่มชวนดื่มมากกว่าลาเต้ตีฟองนม ลงที่แก้วกาแฟอร่อยแบบละมุนค่ะอันเนี้ยผมให้กาแฟโลนึงนะติดต่อแอดมิน แต่ผมก๊อปหน้าจอแล้วตอนนี้หลักฐานก็อยู่ที่ผมแล้ว เดี๋ยววันหน้ามีอะไรก็ทวงผมได้เพราะผมมีหลักฐาน โอเคเดี๋ยววันนี้ ยังไม่หมดเหรอ ไม่เป็นไรค่ะอยากได้ความรู้มากค่ะอ้าวไม่เอาเหรอเอาล้อเล่นล้อเล่นให้ขอบคุณมากนะวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมกันสวัสดีครับ